สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ ตำนานอยากเล่าข่าวอยากคุย วันนี้ผมมีข่าวที่อยากจะคุย มีเรื่องที่โคตรจะน่าสนใจและโคตรจะซับซ้อนมาคุยให้ฟังครับ เชื่อไหมว่า เรื่องธารน้ำใจ การบริจาคให้ทหารที่ชายแดนไทยกัมพูชาในช่วงตึงเครียดเนี่ย ภาพข้างนอกที่ดูอบอุ่นหัวใจ พอถอดเสื้อเกราะออกดูข้างใน มันเต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถาม นี่แหละคือสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันจากบันทึกการประชุมของคณะกรรมาธิการการทหาร กมธสภาเลยครับ ฟังจบอาจจะมองเรื่องการบริจาคไม่เหมือนเดิมอีกเลย ปมร้อนที่หนึ่ง กันจอมพลังกับยุทธภัณฑ์ที่พลเรือนเอี่ยว เรื่องนี้มันดังเป็นพลุแตกก็เพราะบทบาทของคุณกันจอมพลังนี่แหละครับ ที่เข้าไปช่วยทหารแนวหน้าแบบต่อเนื่องชัดเจนดี แต่การช่วยมันไม่ได้มีแค่ข้าวสารอาหารแห้งไงครับ มันมีเรื่องการจัดหาอุปกรณ์ที่เข้าข่ายยุทธภัณฑ์ด้วย โดยเฉพาะไอ้เจ้าเสื้อเกราะกันกระสุนระดับ สี่ เลเวล สี่ ที่เป็นประเด็นร้อนมาก คำนี้สำคัญนะ เพราะยุทธภัณฑ์มันโยงกับกฎหมาย พรบควบคุมยุทธภัณฑ์ พศ สองพันห้าร้อยสามสิบ เลย พลเรือนทั่วไปไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะไปยุ่งกับของพวกนี้ แล้วคุณกันเขาว่ายังไง เขาชี้แจงว่าที่ทำไปเพราะต้องการแก้ปัญหาเร่งด่วนให้ทหารชั้นผู้น้อยจริง ๆ เช่นถนนพัง หรือกระทั่งเรื่องคอมพิวเตอร์ไปใช้คำนวณยิงปืนใหญ่ ดูเหมือนระบบราชการปกติมันช้าไม่ทันกิน ผมว่าอันนี้ก็จริงนะ ลองคิดดูสิครับ ทหารอยู่หน้างานต้องรอเบิกของจำเป็นจากส่วนกลางที่โคตรจะช้า มันไม่แฟร์กับเขาเลย ผมเห็นด้วยเลยว่าถ้าจำเป็นจริง ๆ การหาทางลัดให้ทหารมีของใช้ได้เร็วที่สุด มันคือการช่วยชีวิตคน ทีนี้เรื่องเสื้อเกราะเลเวลสี่เนี่ย คุณกันบอกว่ามูลนิธิแค่จ่ายเงินให้บริษัทที่หน่วยทหารระบุมาในหนังสือขอความอนุเคราะห์ และบริษัทก็ไปจัดการส่งมอบเอง เขาแค่ไปร่วมพิธีมอบ แม้คุณกันจะบอกว่าไม่ได้ซื้อหรือครอบครองเอง แค่จ่ายเงิน แต่ในทางปฏิบัติคุณกันก็คือผู้จัดหาโดยใช้เงินบริจาคของประชาชนอยู่ดี นี่แหละคือจุดที่ผมรู้สึกว่ามันเทามากๆอ่ะ คือเจตนาดีโคตรๆอยากช่วยแบบสุดๆ แต่การที่พลเรือนไปจ่ายเงินซื้อของที่ติดป้าย ยุทธภัณฑ์ให้หน่วยฐานเนี่ย มันเหมือนกำลังเดินอยู่เป็นเส้นแบ่งบางๆ ระหว่าง ธารน้ำใจ กับการทำผิดกฎหมายควบคุมยุทธภัณฑ์พศ สองพันห้าร้อยสามสิบ เลยนะ เรื่องนี้มันต้องมีคำตอบที่ชัดเจนจากกฎหมาย ปมร้อนที่สอง กมธตั้งคำถามเจาะลึกว่า ขาดแคลนจริงหรือไม่ ทีนี้มาดูฝั่งกมธการทหารที่เขาเรียกมาคุยบ้างครับ เขาไม่ได้มาจับผิดใคร แต่ต้องการทำความเข้าใจความซับซ้อนนี้ เรื่องความโปร่งใส กมธต้องการเห็นเอกสารตัวจริงทั้งหมด ทั้งหนังสือขอความอนุเคราะห์ทุกฉบับมะ statement บัญชีใบเสร็จ เพราะเคยมีประเด็นเรื่องเอกสารปลอม ซื้อยางรถยนต์มาก่อน อันนี้ผมเห็นด้วยเต็มที่กับกมธเลยครับ เงินบริจาคจากประชาชนต้องถูกใช้ไปอย่างโปร่งใส ตรวจสอบได้ ถ้าหลักฐานไม่ครบ มันก็ไม่ต่างอะไรจากการสร้างความสงสัยให้ตัวเองนะ เรื่องความจำเป็นจริงกับงบประมาณกองทัพ กมธ.ถามตรงๆว่า กองทัพขาดแคลนเสื้อเกราะจริงเหรอ ไหนบอกว่ามีงบประมาณพอ นี่เลยคือคำถามที่โคตรคม ถ้ากองทัพบอกว่ามีพอ แล้วทำไมหน่วยทหารหน้างาน ถึงต้องไปทำหนังสือขอรับบริจาคจากเอกชนหรือมูลนิธิล่ะ มันย้อนแย้งในตัวเองจนน่าหงุดหงิด เรื่องการทับซ้อนงบประมาณ สสไอซ์รักชนกศรีนอก ตั้งข้อสังเกตไว้เจ๋งมาก คือถ้าของที่บริจาคมาเช่นเสื้อเกราะหรือการซ่อมถนน จริง ๆ แล้วมันมีงบประมาณแผ่นดินตั้งไว้รอซื้อรอจ้างอยู่แล้ว แล้วงบก้อนนั้นมันหายไปไหนทไหน ถูกเอาไปทำอย่างอื่นแทนหรือเปล่า ปมงบประมาณทับซ้อนนี่แหละคือหัวใจของปัญหา ถ้าหน่วยทหารรับบริจาคเพื่อแก้ปัญหาเร่งด่วนจริง มันสะท้อนว่าระบบจัดซื้อจัดจ้างเบิกจ่ายปกติ มันล้มเหลวในการตอบสนองความจำเป็นเร่งด่วน แล้วถ้ามันมีงบอยู่แล้ว แต่ของไม่ถึงมือทหาร เงินภาษีของเรามันถูกจัดการยังไงกันแน่ อันนี้คือเรื่องของวินัยทางการคลังเต็มๆเลยนะ ปมร้อนที่สามกองทัพชี้แจงว่า ไม่ขาด แต่ก็รับ ทีนี้มาฟังฝั่งกองทัพบ้างครับ โฆษกทบพลตรีวินไทยสุวารี ก็มาให้ข้อมูล นโยบายทบยืนยันว่าไม่มีนโยบายรับเงินสดเด็ดขาด จะรับเป็นสิ่งของ และเรื่องเสื้อเกราะเนี่ย ยืนยันเสียงแข็งเลยว่า ไม่ขาดแคลนแน่นอน มีอยู่ในระบบกว่า เจ็ดหมื่น ตัว การรับบริจาคเสื้อเกราะเลเวล สี่ พลตรีวินไทยยอมรับแบบอ้อมๆว่า เพิ่งจะมารู้รายละเอียดสเปคชัดๆ ว่าเป็นเลเวล สี่ จากการประชุมกมธครั้งนี้นี่เอง ส่วนกลางยังไม่รู้เลยว่ามีการทดสอบมาตรฐาน หรือรับมอบกันยังไง การขอรับบริจาคโดยหน่วยพื้นที่ โฆษกทบยอมรับแบบอ้อมๆว่า เห็นมีกรณีแบบนั้นอยู่บ้าง คือหน่วยพื้นที่อาจจะไปสื่อสารขอรับการสนับสนุนตรงจากผู้บริจาคเองทำให้ส่วนกลางไม่รู้เรื่อง โอ้โห การที่ส่วนกลางเพิ่งจะมารู้ในห้องประชุมว่า มีหน่วยไปรับเสื้อเกราะเลเวล สี่ เนี่ย มันสะท้อนปัญหาช่องว่าง และการควบคุมกำกับดูแลที่ไม่ทั่วถึงในกองทัพแบบเห็นได้ชัดเลยนะ นโยบายส่วนกลางที่บอกไม่ขาด กับการกระทำของหน่วยหน้างานที่ดูเหมือนขาดแคลน จนต้องขอหรือรับ มันคือความขัดแย้งภายในที่เปิดพื้นที่ให้มูลนิธิเข้ามาช่วยแบบที่เห็นนี่แหละครับ นี่คือปัญหาเชิงระบบที่ใหญ่กว่าการบริจาคซะอีก บทสรุป สิ่งที่เราเรียนรู้จากความซับซ้อนนี้ สรุปแล้วเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องน้ำใจ หรือความขัดสนนะครับ แต่เป็นภาพสะท้อนของปัญหาที่ซับซ้อนมาก ปัญหาที่ หนึ่ง ช่องว่างภายในกองทัพ ความขัดแย้งระหว่างนโยบายที่บอกไม่ขาดกับความต้องการเร่งด่วนหน้างานที่ต้องหาทางออกเอง ปัญหาที่ สอง ความโปร่งใส การรับบริจาคที่ไม่เป็นทางการทำให้ตรวจสอบยาก ทั้งฝั่งได้และฝั่งรับ ปัญหาที่ สาม ยุทธภัณฑ์และกฎหมาย พลเรือนไปเอี่ยวกับการจัดหายุทธภัณฑ์ สร้างคำถามใหญ่เรื่องความถูกต้องตามกฎหมายควบคุมยุทธภัณฑ์พศ สองพันห้า ร้อยสามสิบ สุดท้ายนี้ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือข้อเสนอของคุณวิโรจน์ลักขณาอดิศรว่า เรื่องนี้ต้องเป็นบทเรียน และนำไปสู่การวางแนวทางที่ชัดเจนให้ประชาชนรู้ว่า ถ้าอยากช่วยกองทัพในภารกิจความมั่นคง ควรทำยังไง ช่องทางไหนถึงจะเป็นประโยชน์และไม่ขัดกฎหมาย ผมเชื่อว่าเจตนาของคุณกันจอมพลังและผู้บริจาคทุกคนโคตรจะบริสุทธิ์และน่าชื่นชม แต่การช่วยเหลือด้วยความเร็วและเจตนาดี จะต้องสร้างสมดุลกับความถูกต้องตามระเบียบและความโปร่งใสเสมอ ไม่เช่นนั้น ธารน้ำใจที่ดูอบอุ่น ก็อาจจะกลายเป็นช่องโหว่ที่นำไปสู่ปัญหาการทับซ้อนงบประมาณ หรือปัญหาทางกฎหมายได้ในระยะยาว เป็นคำถามที่ทิ้งไว้ให้คิดจริง ๆ ครับ ในสถานการณ์ที่ต้องการความช่วยเหลือเร็วมากๆเนี่ย เราจะสร้างสมดุลระหว่างความเร็ว กับความถูกต้องหรือความโปร่งใสได้ยังไง วันนี้เราหมดเวลาลงแล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ